เจ้าตัวเล็กกำลังมาเนาะ เจ้าตัวเล็ก กระรอกแดงน่ารักนะครับเนาะ ดูเจ้าตัวเล็ก สวยงามมากเจ้าตัวเล็ก ลูกๆเขามากินไปกันหมดแล้วนะครับเนาะ ตัวเล็กเพิ่งมา แม่เจ้าแต้มมาแม่เจ้าแต้ม แม่เจ้าแต้ม เอ้า <laughs> เดี๋ยวดูแม่เจ้าแต้ม เขาไม่รู้ว่าเป็นเจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวเล็ก เมื่อวานนี้เห็นเขาอยู่ตรงต้นไทรเนาะ ไม่รู้เขาไปทำอะไรอยู่ตรงโคนต้นไทร เช้านี้ก็อากาศดีมากนะครับ ก็รอดูช่วงบ่ายเนาะช่วงค่ำนะครับ ว่าจะมีฝนมาหรือเปล่า เมื่อวานนี้ก็ครึ้มๆเนาะแต่ก็ไม่ตกนะครับ ดูเจ้าตัวเล็กกินมะม่วงนะครับ กระรอกพวกนี้กินมะม่วงเก่งมากนะครับเนาะ กินจนมะม่วงสุกไม่ทันเลยนะครับ แม่เจ้าแต้มไม่รู้หายไปไหนนะ น่าจะขึ้นต้นกามปูไปแล้ว มีกระรอกแดงตัวหนึ่งเนาะกำลังลงมา โน่นมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว ดูเจ้าตัวเล็กก็กินนานเหมือนกันนะ โน่นกระรอกแดงตัวนั้นไปลอยอยู่ข้างบนตรงโน้นนะ ไม่กล้าลงมา ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว กระรอกเจ้าตัวเล็กนี่นิ่งมากนะครับเนาะ ไปแล้วเจ้าตัวเล็กอิ่มแล้วนะครับเนาะ กระรอกแดงตัวนั้นโน้นนะครับเนาะ เจ้าตัวเล็กก็โน่นนะครับเนาะเร็วมากเลยขึ้นไปอยู่ข้างบนครับ ลงมาแล้ว กระรอกตัวนี้ก็ออกสีน้ำตาลนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ